สวัสดีครับผมสลิปโน๊ตฟอร์ดนะครับตอนนี้อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับเพราะว่าเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่แห่งนี้นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักกับเจ้า Ford Everest 4x4 ในรุ่นย่อยที่ชื่อว่า Titanium 4x4 นั่นเองครับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับที่มาพร้อมการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าหลัง หรือจะเป็นไฟท้ายที่แต่งเพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งแล้วก็กระจังหน้านะฮะกระจังหน้าก็คือเป็นของตัวซีรีส์ Victor เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นผสมแล้วกันเนาะเพราะว่าข้างล่างเนี่ยชุดแต่งเป็น AKC ครับคุณผู้ชมคันนี้แจ้งก่อนคันนี้เนี่ยราคาค่าตัวนะครับ 1,917,000 บาทครับแต่ว่าครับคุณผู้ชมคันนี้เป็นสีขาวมุกครับก็จะเพิ่มในราคาตัวรถนะครับอีก 12,000 บาทครับเป็นสีพิเศษนะฮะก็จะเป็นราคา 1,929,000 บาทครับก็เกือบ2 ล้านมาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยครับข้างหน้าเนี่ยที่ผมเกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับก็จะมีตัวกระจังของ Victor นะครับประกบด้วยตัวโลโก้ม้านี่ก็จะคล้ายๆแบบทรงม้าของ Ford Mustang นะก็มีหลายขนาดเหลือเกินนะครับมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ นะครับ ก็กระจังตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว ไฟ daylight นะครับที่เป็น mini light นั่นแหละนะที่เรารู้จักหรือคุ้นหูกันเป็นสีขาวครับเป็น LED นะแล้วก็จะมีไฟ2ฝั่งนะครับฝั่งละ2จุดแบบนี้ของตัวกระจังมากับกระจังเลยครับตัวนี้สีน้ำตาลที่เห็นอยู่นะครับเป็น เขาเคลือบมานะครับเป็นเหมือนกระดาษกาวนะครับแปะไว้เพื่อกันรอยก็คือของใหม่นะของใหม่นะครับก็กันรอยไว้เพราะว่าถ้าลอกออกจะเป็นสีดำเงานั่นเองครับคุณผู้ชม ด้วยความที่คันนี้เป็น เรียกได้ว่ารุ่นท็อปเลยนะครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อเนาะก็จะมีมาในเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ครบครันนะครับอย่างล้ำเลยใช้งานยาวๆนะครับรวมถึงระบบความปลอดภัยต่างๆเนาะแล้วก็อย่างกระจังหน้าตัวนี้นะครับถ้าสังเกตจะมีกล้องอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นกล้องที่ทำงาน ร่วมกับระบบกล้อง360องศาซึ่งเรียกได้ว่าจะมีกล้องตรงนี้แล้วก็หูกระจก2ฝั่งครับแล้วก็มีด้านท้ายเอาภาพมารวมกันเป็น360องศามุมมองก็คือจะเป็นแบบ bird eye view ครับก็คือเหมือนนกบินอยู่บนฟ้าแล้วมองลงมาก็คือเห็นทั้งหลังคาเลยครับเห็น360องศาเลยนะฮะทีนี้ ด้านขวามือผมนะครับให้ดูด้านขวามือแล้วกันนะอันนี้จะเป็นไฟหน้านะครับไฟหน้าก็คือจะเป็น Bimatrix LED ซึ่งจะได้เฉพาะในรุ่นของอันนี้พูดถึง Everest นะได้เฉพาะในรุ่นของที่เป็นไทเทเนียม 4x4 ขึ้นไปครับก็จะมีไทเทเนียม 4x4 แล้วก็ Wildtrak 4x4 แล้วก็ Platinum 4x4 แบบออโต้นะครับก็จะได้เป็นไฟ Matrix แบบนี้เป็นไฟ Performance ที่อัจฉริยะไฟด้านหน้านะครับที่เป็น Bimatrix ลูกแก้วแบบนี้นะไฟสูงนะครับแล้วก็มีไฟต่ำแล้วก็จะมีไฟที่ฉายตามองศาล้อเลี้ยวนั่นเองครับฉายแสงตามองศาล้อเลี้ยวซึ่งฝั่งเนี้ยก็จะเฉียงมาทะแยงมุมมาประมาณนี้นะครับถ้าเรา จะเข้าซอยแต่ว่าซอยนั้นอ่ะไม่มีไฟเลยมืดมากนะครับเวลาเราจะเลี้ยวเนี่ยคือไฟผมบอกก่อนว่าไฟพวกนี้ลูกแก้วใหญ่ๆขยับได้จริงแต่ไม่ได้ขยับมาแบบฝั่งขวาอะไรขนาดนั้นนะครับก็เลยต้องมีตัวนี้ช่วยเพิ่มขึ้นมาเป็น Performance LED นะครับเป็นไฟที่อัจฉริยะพอเราหักพวงมาลัยมาปุ๊บไฟตัวนี้จะค่อยๆฉายแสงออกมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันว่ามันทำงานยังไงเนาะ เวลาเราสตาร์ทนะครับไฟก็จะขยับ calibrate หาองศาของเขาเองนะครับก็คือหาตำแหน่งของตัวเองเพราะว่าไฟลูกแก้ว2ลูกนี้สามารถขยับได้หลบหลีกเพื่อนร่วมทางได้อย่างเช่นว่าถ้าเพื่อนร่วมทางสวนมาทางขวาใช่ไหมครับไฟเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเปิดไฟสูงอัตโนมัติใช่ไหมเวลามีเพื่อนร่วมทางสวนมาปุ๊บไฟเนี่ยเขาจะปรับเป็นไฟต่ำให้นะครับเพื่อไม่ให้ไปรบกวนเพื่อนร่วมทางนั่นเองนะครับหรือบางทีถ้ามีรถอยู่ด้านหน้านะครับไฟอัจฉริยะตัวนี้จะแหวกให้เลยนะครับแล้วตรงกลางเนี่ยก็จะไม่มีไฟสูงที่ไปกระทบกับเพื่อนร่วมทางคันหน้านั่นเองนะครับส่วนไฟตรงนี้ที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับก็จะ ฉายแสงตามองศาล้อเลี้ยวเดี๋ยวผมจะหันพวงมาลัยมาทางขวาแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองดูว่าเขาจะฉายออกมาไหม นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ และทีนี้ผมจะหันพวงมาลัยคืนไฟเขาก็จะดับไปนะครับ ตอนนี้เราถ่ายกันอยู่ช่วงเวลา 6:12 น.ก็ยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่บวกกับไฟ ในที่แห่งนี้ก็จะค่อนข้างที่จะสว่างเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตดับไฟก่อนละกันนะครับ ก็ดับเครื่อง <laughs> นะครับดับเครื่องอ่ะทีนี้นะครับตัวไฟก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยอ้อลืมบอกไฟตัวนี้ด้านบนที่เป็นไฟเลี้ยวนะครับคือไฟเลี้ยวเนี่ยเป็น LED นะเรียกได้ว่าทั้งโคมเนี่ยเป็น LED หมดเลยครับคุณผู้ชมก็ด้วยความที่เป็นลูกแก้วด้วยนะไฟแต่ละอย่างเนี่ย รับรองว่าสว่างแน่แล้วก็เส้นแสงนะครับ cut off ชัดเจนแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวด้านล่างเนี่ยโคมก็จะออกเป็นทรงลูกแก้วด้วยนะครับไฟตัดหมอกเป็น LED แสงสีขาวครับคุณผู้ชม เราสามารถเลือกปิดเปิดเองได้นะครับหรือจะ ฝ่าหมอกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำเป็นสีเหลืองได้นะครับอันนี้ก็สามารถแจ้งได้ว่าอยากทำไหมหรือไม่อยากทำนะครับ ส่วนมากที่ไปออฟโรดลุยเขาลุยป่าเงี้ยก็จะ ทำเป็นสีเหลืองกันเนาะเพราะว่าแสงสีเหลืองเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเกาะถนนยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ถ้าไม่มีหมอกมีเวลาแบบฝนตกหนักเป็นละอองฝนเยอะๆนะครับหรือว่าน้ำเคลือบถนนอย่างเงี้ยมันจะเงาๆสะท้อนแสงสีขาวไปหมดหลายๆท่านคงเจอกันอยู่แล้วนะครับว่าแสงมันไม่ค่อยเกาะถนนนะแสงสีขาวอะแต่ถ้าเป็นแสงสีเหลืองอันเนี้ยเกาะแน่ๆนะครับเห็นชัดเลยนะ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นสเกิร์ตของค่าย AKC นะครับคือจะบอกว่าทรงนี้เป็นเวอร์ชัน2แล้วนะครับเดินทางมาถึงเวอร์ชัน2แล้วเวอร์ชันแรกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเวอร์ชัน2ก็จะมีเหลี่ยมกว้างแบบตรงนี้นะครับคล้ายๆแบบทรง C-cam ด้านบนเลยเนาะแบบนี้นะครับก็เลือกทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำเงานั่นเองนะเป็น ขาวมุกนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับที่เห็นผมจับอยู่เนี่ยเป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องเรดาร์ กล่องเรดาร์นะครับ มีข้อดีตรงที่อันนี้คือเรารู้กันอยู่แล้วว่ากล่องเรดาร์มันเอาไว้รักษาระยะห่างถูกไหมครับ ถ้าเราเปิด Adaptive Cruise Control หรือว่าล็อกความเร็วแปรผันตามคันหน้านะครับ คันหน้าเบรกเราก็เบรกคันหน้าชะลอเราก็ชะลอ อันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ย ข้อดีมันมีอะไรอีกนะครับ ข้อดีคือเวลาฝนตกหนักๆพายุลงนะครับ มีละอองฝนเยอะๆนะ แล้วแสงไฟเนี่ยมันไปเกาะจนทำให้เราแบบตาพร่ามองไปก็พร่ามองไม่ค่อยเห็นแล้วจนเราต้องขับความเร็วต่ำต่ำมากๆนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยจับรถคันข้างหน้าด้วยเวลาเราล็อกความเร็ว ตัวนี้ เขาไม่มีตาครับ แต่ว่าเขามีเป็นระบบเรดาร์นะ ก็จะตรวจจับรถคันข้างหน้าได้ดีกว่าตาเรานั่นเองนะครับ ถ้าคันนี้จับรถคันข้างหน้าได้ปุ๊บ หรือว่าสิ่งกีดขวางด้านหน้า ตัวนี้จะชะลอให้หรือว่าเบรกให้หรือว่าขับตามความเร็วคันข้างหน้าให้นั่นเองนะ เวลาเราเปิดโหมด Adaptive Cruise Control Adaptive Cruise Control นะครับ ก็จะทำงานร่วมกับกล่องตัวนี้ แล้วก็กล้อง Centering อยู่ตรงกระจกด้านบน เพราะว่าตัวนี้จะมีระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนด้วยครับคุณผู้ชม ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยเราอยู่กึ่งกลางของเส้นถนนอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ และทีนี้ครับคุณผู้ชมเซ็นเซอร์ครับมาให้ครบคัน 8 จุดหน้า 4 หลัง 4ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ด้านในห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ คันนี้ลืมบอกไปเลยว่าคันนี้เป็นพละกำลัง 210 แรงม้า 500 แรงบิดครับ หรือว่า 500 นิวตันเมตรนั่นเอง เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีครับ เป็นบล็อกใหม่ แล้วก็เกียร์ไฟฟ้า 10 สปีดครับคุณผู้ชม คันนี้ทำไมได้210 แรงม้า แล้วก็ 500 นิวตันเมตร เดี๋ยวพาไปดูกันครับคุณผู้ชม ก็สไตล์รถฟอร์ดเนาะ เปิดฝากระโปรงครับ เปิดฝั่งนี้ ปึ๊บ คันนี้บอกก่อน ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่าว่าคันนี้ยังดูหมองๆอยู่ เพราะว่า รถมาลงแล้วก็แต่งนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ล้างเลย เอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันก่อนเนาะว่ามาดูแนวทางการแต่ง เดี๋ยวจะมีใส่โช้คค้ำฝากระโปรงนะครับ แล้วก็มี PDI ตัวรถก็คือเซตระบบตั้งค่าให้พร้อมการใช้งานสำหรับลูกค้าด้วยนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีก็คือจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ครอบมาด้วยตัวโฟมที่เอาไว้ซับเสียงนะครับ เสียงเคของก้านสูบนะครับ ก็จะทำให้เครื่องยนต์ตัวนี้มีเสียงค่อนข้างเงียบนะครับ เสียงเคของก้านสูบนะฮะ แล้วก็ตัวเป็นตัวที่ซับความร้อนได้ด้วยนะ แต่ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าโฟมเนี่ยมันกันหนูไม่ได้นะครับ ถ้าบ้านไหนที่มีหนูก็อาจจะต้องระวังกันนิดนึง เช่น อาจจะซื้อสเปรย์อเนกประสงค์นะครับมาฉีดหรือจะเป็นพวกโซเนกกระป๋องขาวอะไรเงี้ยนะครับ ก็ฉีดไว้ในบริเวณห้องเครื่อง เพื่อที่จะไม่ให้หนูมันเข้ามารบกวนในนี้นะครับ จะได้ไม่มีรอยเท้าหรือว่า เขาเรียกอะไรเรียกเพราะๆหน่อยก็อุจจาระนะครับ อุจจาระหนูนะหรือฉี่หนูนะครับ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะ แล้วก็ตัว ด้านซ้ายนะเดี๋ยวผมแบ่งเป็นอย่างนี้ดีกว่าฝั่งนี้ด้านซ้ายนะครับจะเป็นฝั่งโซนร้อนนะครับอันนี้แบ่งให้เข้าใจอย่างนี้ฝั่งด้านขวามือผมจะเป็นฝั่งโซนเย็นครับคุณผู้ชมฝั่งโซนร้อนประกอบไปด้วยอะไรบ้างทำไมมันถึง ต้องเป็นฝั่งโซนร้อนก็คือจะเป็นในเรื่องของเทอร์โบครับคุณผู้ชมคันนี้210แรงม้าเป็นเทอร์โบคู่ที่เรียกกันว่า bi-turbo ครับคุณผู้ชม ก็จะเป็นระบบอัดอากาศที่ทำให้ เกิดแรงม้า210แรงบิด500นิวตันเมตรครับ แต่กับอีกแบบหนึ่งครับคุณผู้ชมเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันแต่เทอร์โบเดี่ยวก็คือจะเป็นในรุ่นของ Everest 10 Everest Sport นะครับก็จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวก็จะทำให้ได้แรงม้า170แต่คันนี้ได้210แรงม้าบวกกับเกียร์อัตโนมัติ10 speed ทำให้อัตราเร่งตอบสนองได้ดีแล้วก็ไม่ delay นะครับแล้วก็ต่อเนื่องแบบยาวๆไม่มีกำลังตกเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้2ลูกใช่ไหมลูกแรกทำงานช่วงต้นนะครับ ทำงานไปเสร็จปุ๊บพอสุดกำลังของช่วงต้นนะครับไออีกลูกหนึ่งลูกใหญ่นะครับก็จะมารับช่วงต่อก็ยาวๆเลยครับคุณผู้ชม ตัวนี้จะมีตัว step motor ที่ทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ย ทำให้อัตราเร่งแล้วกันนะครับ อธิบายให้เข้าใจง่ายทำให้อัตราเร่งไม่ delay นะครับ ไม่มีอาการ lag ของเทอร์โบนะก็คือค่อนข้างที่จะติดเท้าแล้วกันนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีตัว Electronic Brake Booster ซึ่งเป็นโมดูลไฟฟ้าควบคุมโดยระบบ ECU นั่นเองนะครับเป็นตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกซึ่งแต่ละล้อนะครับก็เวลาเราเบรกหรือเข้าโค้งนู่นนี่นั่นมันจะมีระบบพวกช่วยเหลือกันการพลิกคว่ำนะครับก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยเวลาเราเบรกเรามันกระชับมากยิ่งขึ้นทำให้การกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเนี่ยแต่ละล้อเดี๋ยวสมองเขาคำนวณให้ตัวรถไม่มีอาการพลิกคว่ำหรือว่าไม่มีอาการสูญเสียไม่สูญเสียอาการ พูดกลับไปกลับมาทำไมเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีพวกน้ำยาต่างๆของเหลวต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบรกน้ำยา coolant หรือว่าน้ำยาฉีดกระจกนะครับก็จะอยู่ฝั่งบริเวณนี้นั่นเองนะฮะฝั่งโมดูลเบรกตัวเทอร์โบนะครับก็จะทำให้ เกิดความร้อน ได้ง่ายนะครับเพราะมันเป็นระบบอัดอากาศของเครื่องยนต์สันดาปโดยปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น ระบบไดชาร์จแล้วก็ระบบแอร์ของ Ford นั่นเองนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมสังเกตตรงนี้นะครับก็จะมีน้ำด้วยนะเพิ่งดับเพราะว่ารถเข้ามาเมื่อกี้เองนะครับก็เปิดแป๊บเดียวก็น้ำฉ่ำแล้วนะครับเป็น ท่อน้ำยาแอร์นั่นเองนะครับก็ถ้าเทียบกับรถโดยทั่วๆไปถามว่า เล็กไหมก็ไม่เล็กนะครับแต่ดูถ้าดูผิวเผินอย่างเงี้ยดูเหมือนเล็กแต่จริงมันไม่ได้เล็กแผงแอร์ด้านหน้าขนาดใหญ่นะครับมากับแบตเตอรี่ขนาดพิเศษครับเป็น AGM กำลังไฟของเขานะครับถ้าดูจากตรงนี้นะเขาจะระบุเลยว่า12 โวลต์ 80 แอมป์นะครับ140 RC แล้วก็ 800 CCA ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆนะครับรวมถึงระบบการช่วยเหลือต่างๆฟังก์ชันออปชันต่างๆนะครับ ทำให้ตัวรถเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของระบบไฟค่อนข้างเยอะ ก็จะตามมาด้วยเรื่องของแบตเตอรี่ที่รองรับอยู่แล้วนั่นเองนะครับ รวมถึงนี่รองรับไม่รองรับครับคุณผู้ชม เหลือไฟให้ใช้ต่อได้ด้วยนะครับ สามารถพ่วงต่อไปได้อีกก็จะมีตัวฟิวส์ให้เอาไว้ต่อไฟต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น winch ลากจูง หรือว่าจะเป็นไฟสปอตไลท์ที่ลูกค้าอยากจะใส่เพิ่มไปลุยป่าหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็อยากได้ทัศนวิสัยที่ชัดเจนนะก็ใช้งานได้เลยนะครับ เชื่อมได้เลย แล้วก็ไดชาร์จขนาดใหญ่ แบตจ่ายไฟได้ดีแล้วก็ต้องมากับตัวชาร์จหรือ regen แบตเตอรี่กลับเข้ามานะครับ ก็คือชาร์จแบตเตอรี่ ก็จะมีไดชาร์จขนาดใหญ่ครับก็ 250 แอมป์ครับก็ใหญ่ที่สุดแล้วในรถบ้านก็พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าใหญ่ที่สุดแล้วในรถบ้านครับคุณผู้ชม ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดู รอบคันกันดีกว่านะครับ รอบคันนะครับทำอะไรไปบ้างนะนี่นะครับ รอบคันนะครับก็ด้านข้างเนี่ยก่อนเลยก็จะมีตัวล้อแม็กขนาดขอบ 20 อันนี้ลูกค้าก็เลือกลายเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวล้อแม็กขอบ 20 แล้วก็มียางโตโย RT นะครับ อันนี้ลูกค้าก็เลือกขึ้นมาเองนะครับ เป็น 275 55 20 นะครับสายยางนะก็ดอกจะสวยแล้วก็ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก็จะตามมาด้วยเรื่องของเสียงยางที่ ตามปกติที่ดอกยางใหญ่ขนาดนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ดังจนน่ารำคาญเหมือนพวกยางที่เป็น mud terrain หรือว่า MT ที่ไว้ลุยป่าลุยเขาอะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็จะมีเสียงยางให้ได้ยินบ้างช่วงความเร็วสักร้อยร้อยกว่าๆขึ้นนะครับ ก็จะมีหึ่งๆให้ได้ยินบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้น่ารำคาญนะครับ แต่ก็ได้ความสวยความบึกบึนลุยได้ทุกถนนนั่นเองนะครับ รวมถึงคันนี้จัดทรงจัด fitment ด้วยครับ ก็ใส่มาเป็นตัว monotube ของ Profender 2.0 ครับ ก็คือโหลดลง 2 นิ้วด้วยนะฮะ ก็จะได้ครบเซตเลยไม่ว่าจะเป็นปีกนกลูกหมากกันโคลงโช้คอัพนะครับ ด้านหน้าจะใช้ coil spring เดิมนั่นเองครับ ถ้าเป็นตัว monotube นะฮะ แล้วก็โช้คเนี่ยจะได้เป็นตัว sub tank ปรับ 8 ระดับนั่นเอง ปรับแข็งอ่อนนะครับ หรือว่าแข็งนุ่มนั่นเอง ปรับได้ 8 ระดับนะครับ ส่วนมากถ้าใช้งานโดยทั่วไปก็ปรับสักเบอร์ 3 เบอร์4เนี่ยกำลังดีนะ ถ้ามากกว่านั้นก็คือจะเกาะถนนเกินไปนะครับ ความหมายคือมันจะแข็งกระด้างนะครับ ก็เลือกปรับได้นะ แต่ถามว่าดีกว่าของเดิมไหมดีกว่าของเดิม confirm 100%ครับ เพราะว่าซับแรงซับรอยต่อของถนนเนี่ยได้ดีมากๆ ดีกว่าของเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นสีโครเมียมอยู่แล้ว คือจะบอกว่า ถ้าเป็นไทเทเนียมนะครับไม่ว่าจะขับ 2 หรือขับ 4 นะครับ จะตัดด้วยขอบโครเมียมนะครับ ไม่ว่าจะหูกระจกนะครับ ชายบันไดก็จะออกเป็นแบบเหมือนสีสแตนเลสนะครับ แล้วก็อักษรไทเทเนียมนะฮะ ขอบประตูหน้าต่างตรงเนี้ยเป็นโครเมียมหมดเลย รวมถึง rack หลังคาก็จะออกเป็นบรอนซ์เทานะครับ คือออกไปทางเฉดสว่างนะ แล้วก็ตัวนี้ก็มีทำการใส่ตัวเบ้ารองมือเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ รวมถึงตัวครอบนะครับ เป็นสีดำนะก็ทำเป็นสีดำเพราะของเดิมจะเป็นโครเมียมครับ อย่างที่แจ้งไปนะฮะ บันไดก็มาจากโรงงานนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือติดเพิ่มนะครับ เป็นครอบฝาถังก็ รองรับน้ำยา AdBlue แล้วนะครับ ปัจจุบันก็ไม่มีกลิ่นไอเสียเขม่าของดีเซลให้ได้เห็นหรือว่าให้ได้กลิ่นกันเลยนะครับ ไม่เหม็นนะ ถ้าเป็นเขม่าดีเซลก็สตาร์ทรถไว้มันจะมีกลิ่นอะไรไม่มีนะครับ ก็โดน AdBlue สลาย แล้วก็ ตัวน้ำมันนะครับ ก็สามารถจุได้ 80 ลิตรครับ รองรับได้ถึงB20 นะก็แนะนำให้เติมเป็น B7 หรือว่าสูงกว่านั้นดีกว่านะครับ เพราะว่าเผาไหม้ได้หมดจดกว่านะ แล้วก็ด้านท้ายนะครับก็จะมีตัวครอบไฟท้ายแบบนี้ให้นะครับนี่ เป็นคิ้วครอบไฟท้ายนะครับ ตอนนี้ต้องขออภัยจริงๆอันนี้จะเห็นชัดแล้วว่ารถยังไม่ได้ล้าง ยังไม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรีวิวเสร็จเดี๋ยวผมก็ต้องไปส่งคืนโรงแต่งนะครับ ให้เขาเก็บงานติดตั้งอะไรเพิ่มเติมต่อนะครับ แล้วก็ตัวฝาท้ายไฟท้ายตัวนี้ อันนี้คือติดเพิ่ม ที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่าตัวนี้จะติดเพิ่มนะครับ เป็นอักษรแบบมีไฟนะ เวลาเบรกก็จะขึ้นสีแดง เวลาถอยนะครับ ก็จะเป็นไฟสีขาว เป็นไฟแบบ เหมือนไฟถอยอะนะครับ เหมือนพวกไฟถอยบริเวณนี้นะ ด้านท้ายแน่นอนครับด้วยความเป็น Everest รุ่นท็อปฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เซ็ตความสูงได้เนาะกันหนีบให้นะครับ เซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ อันนี้สีโครเมียมนะเนี่ยตรงนี้ ของไทเทเนียม แล้วก็ ด้านล่างครับเป็นสเกิร์ตของ AKC เวอร์ชัน2นะครับ ก็เป็นเซตเดียวกับด้านหน้า มีแค่กระจังที่ไม่ใช่เซตเดียวกัน กระจังจะเป็นของค่ายวิกเตอร์นั่นเอง แล้วก็ด้านล่างเนี่ยตัวนี้จะมีไฟทับทิมนะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้ไม่ใช่แค่เอาไว้สะท้อนแสงอย่างเดียวนะฮะ เดี๋ยวพามาดูด้านในกันครับคุณผู้ชม แถว 2 ด้านในก็สไตล์ประมาณนี้ อันนี้ก็คือยังไม่ได้เรียบร้อยอะไรมากนักนะครับ ด้านในนะครับก็จะประกอบไปด้วยเบาะหนังนะครับ ทั้งคันเลยโทนข้างในจะเป็นโทนดำหมดเลยครับคุณผู้ชม ไม่มีอะไรตัดเป็นสีขาวเลยนะครับ มีแต่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ambient light นะครับ ก็จะมีบ้างเวลาเราสตาร์ทรถอะไรเงี้ย แต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้เซ็ตระบบเนาะ แล้วก็ตรงนั้นนะครับบริเวณนี้จะมีเป็นตัวปรับความแรงลมแอร์แล้วก็ช่องชาร์จ USB Type C Type A นะครับ รวมถึงตัวปลั๊กไฟบ้านนะครับ ก็คือหน้าตาเหมือนไฟบ้านเลยนะครับ ก็สามารถเสียบชาร์จแบตได้ชาร์จมือถือได้นะครับ ชาร์จอะไรต่างๆได้เนาะครบครันนะครับ แล้วก็หลังคาก็จะมีแอร์มาให้นะครับ ครบทุกตอนนะครับ โดนแน่ๆเย็นอยู่แล้วนะครับแอร์ฟอร์ดเนาะเย็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว คือฉ่ำสู้แดดบ้านไทย บ้านเราเมืองไทยบ้านเราเนาะแล้วก็หลังคานะครับมีม่านบังแดดให้เพราะว่าตรงนี้เป็น moonroof นะครับ ก็เปิดปิดไฟฟ้านะครับ เปิดซันรูฟได้ครึ่งบานนะครับแต่ถ้าเปิดเป็นกระจกเต็มบานเงี้ยก็เป็น moonroof ก็สามารถเลื่อนบังแดดออกมาได้นั่นเอง เบาะตัวนี้นะครับพับได้ 2 แบบคืองัดไหล่เบาะแล้วก็ลากกลับมาแบบนี้ขึ้นไปนั่งสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ และทีนี้อีกแบบหนึ่งก็คืองัดตรงด้านล่างนะครับ ก็จะพับลากลงมานั่นเอง ข้างหลังขออนุญาตเปิดไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ เพราะว่าข้างหลังมีของอยู่เป็นพวกโช้คอะไรของเดิมรถนะครับ ที่ไม่สามารถ turn ได้นะครับ ก็อันนี้ก็คืนให้กับลูกค้ากลับไปนั่นเอง อันนี้เป็นบริเวณภายในคอนโซลด้านหน้านะครับ สไตล์ก็จะเป็นประมาณนี้นะไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนู่นนี่นั่นนะครับพวงมาลัย multifunction มี Adaptive Cruise Control ผิวสัมผัสดีมากพวงมาลัยผมบอกเลยนะครับ เวลาเดินทางไกลเบาะพวกนี้ก็จะทำให้ลดอาการเมื่อยล้าได้เพราะว่ามีดันหลังให้ด้วยนะครับเป็นบริเวณนี้ อันนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเป็นคู่หน้าเลยนะครับมีเอนหลังดันหลัง เดินหน้ายกสูงนะครับมีครบเลยพวงมาลัยก็ปรับได้4ทิศทางนะครับมีช่องวางแก้วมาให้นะครับ โดนช่องแอร์ด้วย texture ตรงนี้โหสวยหรูหรามากนะด้วยความที่เป็นรุ่นไทเทเนียมนะครับจะไปแต่งเป็นทรงเท่สปอร์ตดุดันก็ได้นะเหมือนคันนี้นะครับเกียร์ก็จะเป็นแบบด้ามสั้นๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ด้ามสั้นๆแบบนี้ แล้วก็จะมีเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับบริเวณนี้นะแล้วก็ตัววงแหวนได้โหมดนะครับมีขับ2ขับ4 4H 4 Low นะครับก็เลือกได้ตามการใช้งาน รวมถึงตัวนี้จะมีรักษา มันจะเป็นการควบคุมความเร็วของรถให้เราเวลาเราลงทางลาดชัน หรือว่าไปในทางที่แบบติดหล่มอะไรเงี้ยพอเราเปิดระบบตัวนี้ไอ้ปุ่มยาวๆเมื่อกี้เนี่ยนะครับเราแค่คุมพวงมาลัยอย่างเดียวเดี๋ยวตัวรถจะคำนวณความเร็วองศาตัวรถให้เราอัตโนมัติเลยครับด้วยความที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อระบบควบคุม ระบบช่วยเหลือครบเลยครับโหมดการขับขี่ก็ครบเลยโหมดลากพ่วงโหมดลากจูงอะไรต่างๆนานามีให้ครบหมดเลยครับคุณผู้ชม หน้าจอก็ได้ครบฟังก์ชัน หน้าจอกลางก็ Apple CarPlay Android Auto นะครับไม่ว่าจะเป็นไร้สายหรือเสียบสายก็ได้หมดเลยนะ ทุกอย่างคือครบเลยครับคุณผู้ชมรวมถึงถุงลมนิรภัย 7 จุดก็ได้ครบครันคือขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอร์เนาะระบบความปลอดภัยนะครับด้วยความที่เป็นฟอร์ดเนี่ยก็จะได้ หลักๆ คืออันนี้เขาก็จะเน้นพวกความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ ช่วงล่างก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับคุณผู้ชมสำหรับสายลุยอยู่แล้วเนาะบรรทุก 7 คนได้นะครับ สายลุยครอบครัว ก็ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถแนวทางการแต่งรถสวยๆสปอร์ตที่แนวหลากหลายแบบนะครับ จะได้ไม่พลาดกันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจนะครับ อยากจะออกรถนะครับ อยากจะพูดคุยปรึกษากันก่อนนะครับก็สามารถ add ไลน์ได้ใต้คลิปเลย หรือว่าจะสายด่วนนะครับ 0936458990 สลิปโน ตสวัสดีครับ